สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเกษมประสาทเขตการครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี หน้าที่เนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับเยาวชนโดยตรงนะครับ ก็คิดว่านอกเวลาที่มีเวลาว่าง ควรจะฝึกทักษะยิงหนังสติ๊กของเยาวชน ซึ่งตรงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมันก็มีกลุ่มคนรักง่ามยางสแกกลางพวกนี้ก็จัดกันจัดยิงหนังสติ๊ก สมัยวัยเด็กเนี่ยหนังสติ๊กเนี่ยพี่ก็ไปสนุกกับเพื่อนนะเนาะยิงนกมั่งอะไรมั่งยิงตามภาษาเด็กชนบทนะครับ ผมเห็นแล้วเออนี่มันเป็นจุดจุดแข็งของเรา ก็เลยเข้าไปสมทบ ก็เข้าไปเสนอแนะว่าเพิ่มปืนยาง เพิ่มคันกระสุนอีก แล้วก็ก่อตั้งเป็นชมรมอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้าน จังหวัดอุทัยธานี จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมเองก็ทำหน้าที่เป็นประธานชมรม จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งอ่ะของเยาวชนอ่ะไม่ให้เขาไปแว้นไปมั่วสุมยาเสพติดหรือไปทำอย่างอื่นที่ไม่เป็นประโยชน์ จนทุกวันนี้เป็นที่นิยมของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับแล้วไอ้ตรงลานที่ที่คุณพี่บอกสามอย่างเนี้ย
ครับ
อายุเยอะสุดเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เจ็ดสิบครับผม
และเด็กเล็กสุดอะคะ
หกขวบเจ็ดขวบ
หกโอ้โห
โอ้หกเจ็ดขวบก็หกเจ็ดขวบก็เริ่มเล่น
ระยะกว้างมากเลยนะคะหกขวบถึงเจ็ดสิบนะคะ
เล่นกันแล้วเหรอ
ครับ
แล้ววันนี้ความสามารถที่จะมาโชว์เราก็จะเป็นประเภทไหนฮะหนังกระติกหรือว่าอะไรในสามอย่างนี้
คือ วันนี้ผมอยากโชว์แบบ three in one จบในตัวผมคนเดียวไปเลย
โอ้โห
โอ้
สามอย่างเลยเหรอ
three in one
three in one เลย จบในตัวเลย แล้ววันนี้ความฝันของคุณอาคืออะไรคะ
คือความฝันวันนี้อยากอยากได้มีทุนสักก้อนนะนะไปใช้จ่ายในการลงทุนผลิตอุปกรณ์กีฬาพื้นบ้านทั้งสามอย่างนะ
อ่า
เพื่อให้เด็กได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
ครับ
ค่ะ หนูอยากดูความแม่นทั้ง สามวิชานี้ของ
three in one
three in one
อาเสมแล้ว พร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
อาเสมสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ยินดีมากครับมาซูเปอร์ซิกตี้นี่อาเกษมครับ
ครับ
สามโจทย์เลยนะ
ครับ
เอาจริงนะ
จริงครับ
สู้นะอา
สู้ครับ
สู้เพื่ออะไรครับ
สู้เพื่อเยาวชนรุ่นต่อๆไปนะครับ
นี่ต้องอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นซูเปอร์ซิกตี้จัดโจทย์ให้เอาแบบยากๆนิดหนึ่งนะ
ยินดีครับ
<laughs> ทีมงานครับเชิญครับ มาเลยครับ สิ่งที่ทีมงานถือขึ้นมานี่เขาเรียกว่าคันกระสุน
อันนี้วางเหมือนวางพีระมิดอะ
ภายในกี่ลูก
ทีเดียวทีเดียวโป้งหรือว่าเก็บทีเก็บทีละชั้น
ทีเดียวล้มหมด
เหรอ
โจทย์นี้เป็นการยิงแบบละเอียดครับ
เก็บทีละใบอะ
คำว่ายิงละเอียดคือว่าเราจะให้อาเกษมยิงทีละกระป๋อง
โอ้เก็บทีละกระป๋องเลยเหรอฮะ
โอ้ยโดยที่ไม่โดน
อาเกษมทำปากแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันไม่ดีต่อรายการครับถ้ากรรมการเห็นเราก็จะถูกตำหนิฮะ
อ่า โอเค
เมื่อกี้อาทำยังไงฮะยิงทีละกระป๋อง
สบายมาก
โอเค แบบนี้
โอเค
กระสุนหกนัด เป้าหมายหกกระป๋องนะครับกระสุนลูกที่หนึ่ง ไปครับ ไปแล้วครับ อุ้ย
เยี่ยม
เหลืออีกสี่เป้าหมายนะครับ โอ้ เหลือสามเป้าหมายครับกระป๋องไหนยากสุดครับ
กลางครับผม
กลางยากสุดนะครับกระป๋องกลางครับ
ครับ <laughs> สบายมาก
อันดา มาเข้ากระป๋องกลางนะครับกระป๋องกลางนะครับ เตรียมตัวนะครับ
ครับ
เชิญครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้มันยากตรงไหนอะ
คราวนี้
ยากตรงไหน
เหลือสองกระป๋องนะครับ อย่างนี้เลยดีกว่า
พี่ซุปจะไปยืนเหรอครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อครับ
เอาวางไว้บนหัวคุณซุป
ใจเย็นพี่
โอ้โห
อาเกษมครับ
ครับ
นัดเดียวปิดเกม ต้องไม่มีกระป๋องใดเหลือเลยครับ
โอ้ยตรง
ยิงนัดเดียว
นัดเดียวปิดเกม
ต้องร่วง
โอเคครับ
ทั้งสองกระป๋องครับ
ครับผม
ปิดเกมนะครับ
ครับ
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
พร้อม เชิญครับ อ้อ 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 โอ้โห
ยาก
เด็ดขาดจริงๆ
วาด
ผมคุยอาเกษมนะครับสามอย่างความสามารถคันกระสุน
ปืนยาง
ปืนยางแล้วก็หนังสติ๊กเนี่ยอะไรที่เราไม่มั่นใจสุดครับ
จริงๆก็คืออันนี้แหละครับ
อันนี้แหละครับที่แกอ่อนสุดครับ
คอน control เป้ายาก
อุ้ยตายแล้ว
สำหรับแกอันนี้คืออ่อนสุดครับ โจทย์ต่อไปครับ
ครับ
อะไรดีครับ
เอาหนังสติ๊กดีกว่า
หนังสติ๊กนะครับทีมงานครับขอหนังสติ๊กครับ โอ้ยน่ารักจัง
โอ้ยตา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 ย
ว้าย ทำไมที่จับมันแค่นั้นเองอะ
มีตาด้วย
อันนี้เป็นเป็นควายเผือกครับ
น่ารักมากเลยครับ โอ้ยเล็กเล็กนะครับ
อ๋อทำเป็นควาย
ควายเผือก
อาเกษมครับเล็กใหญ่ไม่มีผลแล้วครับ
เอ่ออยู่ที่มือเราครับแล้วแต่
อ๋อนี่คือสำหรับรูปทรงมือเรา
ครับผมก็ก็จะมีเทคนิคนิดนึง
ครับ
อ๋อเป็นเทคนิค
อ๋อมันแน่นกระชับเลย
ให้มันกระชับหน่อย
นี่คืออาวุธในการเล่นเกมครับ
ครับ
ส่วนโจทย์เกมของเรายากกว่าเมื่อสักครู่หลายเท่าครับทีมงานครับอุปกรณ์เกมขึ้นมาเลยครับ
น่ามาแล้ว
อ๋อไข่
ใช่แล้วไข่จริงด้วย
อ่ะไข่ไข่เริ่มจากไข่ไก่
กระป๋องกับไข่ไก่อะไรยากกว่าครับ
ไข่สิคะ
ไข่ไก่ยากกว่าแต่ว่าเพื่อให้สมศักดิ์ศรีประธานชมรม
ครับ ครับ
ทีมงานครับขอของแถมครับ
โอ้ ตัวขวางอ่ะ
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
โอ้โห
ท่านคณะกรรมการครับช่องที่ผมมองเห็นเนี่ยมันมีอยู่ช่องเดียวครับ แต่มันไม่ใช่แค่นี้ครับ
ครับ
ทีมงานผมเนี่ยเขากลัวอาร้อน
โอ้
ครับเขาจะมีใบพัดให้มันเย็นๆเพิ่มความเย็นครับ
โอ้เพิ่มความเย็น ครับเย็นนี่สบาย
อาทีมงานครับเปิดใบพัดให้อาหน่อยครับ เอ้ย
มันหมุนเร็วด้วยล่ะ
ดีไหมครับ
ดีครับ
อุ้ยหมุนเร็วอ่ะ
ดีนะครับ
นี่นึกว่าหมุนธรรมดา
ความยากคือ ผมว่าเล็งโดนไข่นี่ก็เหนื่อยแล้วครับแต่ต้องรอจังหวะที่ไอ้ช่องนี้มันพอดีครับแล้วอาก็ต้องยิง
ครับ
อาครับมันมันยาก
ครับผม
เราให้โอกาสสามครั้ง
โอ้ย
เฮ้ยมัน
ครับ
มันเร็วอ่ะ
โดนครั้งเดียวถือว่าทำสำเร็จ
ครับ
นี่มันหมุนเร็วพี่ซุปครับมันหมุนเร็วอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับ
ครับ
อาครับอาอธิบายกับโตหน่อยครับโตมีความไม่พอใจนิดนึง
ครับ
คุณอาร้อนขนาดต้องเปิดพัดลมเร็วขนาดนี้เลยเหรอครับ
คือคือเป้ามันยิงยากต้องมีความเร็วสูงขึ้นแล้วใจเราใจเย็น
อันแน่
อ่า
อันแน่
เนี่ยมีผู้ร่วมรายการอย่างนี้ก็ดีเนาะ
ทางรายการก็รอด
เราไม่กดดันเราไม่กดดัน เตรียมตัวนะครับ
ครับ
อืมมันแล้วมันจังหวะไม่สม่ำเสมอด้วยนะมันวืด
โอกาสสามครั้ง
ครับ
พร้อม โอกาสครั้งที่หนึ่งครับเชิญครับ อุ้ย
โดน โดน โดนแล้ว
อาครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจครับไข่มันมันมีซึมซึมออกมา
ไม่ซึมนะมันทะลักออกมาแล้วนะ
แต่ว่ามันยังคงตัวอยู่เหมือนมันเย้ยหยันเราเอางี้ดีไหม
ฮะ
เอาอีกสักทีมันโดนๆแล้วก็ไอ้พัดพัดเนี่ยมันหมุนช้าไปไหมอา
ได้ครับผม ช้าไปใจมันยังไม่เย็นพอ
อยากให้เร็วกว่านี้
ใช่
นี่อาขอเองนะ
คุณอา
ใช่ครับผม
มาเร็วนี่เหรอ
ถ้าเย็นกว่านี้โอเค
ทีมงานครับเพิ่มสปีดเร็วขึ้นครับ
โอ้ โอ้โห
พอเถอะโอ้ย
เอ่อ อาครับ
มันมีช่องยิงเหรอครับ
ครับ
ไหวไหมครับเร็วมาก
ไหวครับไหวไหวครับไหว
ไหวนะครับ
สบายมากเป้าหมายต้อง
โอ โอกาสสามครั้งครับ
ทำลายให้ได้
ต้องโดนไข่นะครับ
ครับผม
ถ้าอาพร้อมเมื่อไหร่มั่นใจไปได้เลยครับโอกาสครั้งที่หนึ่งครับ อุ้ยโอกาสครั้งที่หนึ่งชนนะครับ
ครับ
ชนขอบครับอา
มันเร็วมากมันเร็วมาก
นิดเดียว
เหลือโอกาสอีกสองครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่สองนะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
มันโดนอ่ะ
มันเฉียวมัน
โดน
มัน
เฉียว
เฉียวถากถากทั้งหัว
โดนฝั่งขวา
โอเคแล้ว
อ่ะเฉียว
เชียว
ลูกที่สองเฉียวอ่ะ
ครับ
ลูกที่สามครับลูกสุดท้ายท่านผู้ชมครับขอกำลังใจครับ
สู้ไปสู้ไป
เนี่ย
เด็ดเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมโอ้ขอบคุณ
อ่ะครับ
เด็ดเลย
ครับ
สิ่งที่เรามั่นใจที่สุดในสามประเภทกีฬานี้ก็คือ
ปืนยาง
ปืนยางครับและนี่คือภารกิจสุดท้ายครับทีมงานครับขอปืนยางครับ
โหมันยาวอย่างเงี้ยครับ
ท่านคณะกรรมการครับ โจทย์ของอาเกษมก็คือว่าต้องยิงกระสุนนัดเดียว โจมตีกระป๋องสองกระป๋องนี้ครับ เดี๋ยวจะยากเกินไปอา
นั่น
ครับ
เดี๋ยวกรรมการจะว่าว่าเราโหดเหี้ยมกับอาเกินไปทีมงานครับผมขอตัวช่วยให้อาด้วยครับ
จริงๆเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ
เออ อะไรอ่ะ
คืออะไรหมุนเหรอ
ไม่อ่ะอยู่
และนี่คือตัวช่วยครับ
ให้มันขาดงี้
อย่างนี้
ยิงให้ยิงให้
เกมนี้คือการใช้กระสุนยิงตัดที่มีดครับ
โอ้ย
แล้วต้ององศาพอดีผ่าครึ่งให้กระสุนแยกเป็นสองไปโดนกระป๋องทั้งสองอันครับ
ก่อนอื่นจะยิงผมชื่นชมคนคิดก่อน
ใช่ครับ
ว่าคิดได้ยังไง
ก็วันวัน
ที่ที่ตบมือ
ต้องนั่งดูหนังจีนทั้งวันน่ะ
ที่ตบมือนี่คือชื่นชมคนคิดนะฮะ
ครับ
คิดได้ไง
โอ้
ว่างนักหรือมีคำตอบไหม
เออเขาว่างมากใช่ไหมฮะ
ว่างมากใช่ไหม อาครับ
ครับ
อาขอโอกาสกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
อ่า
ฮะ
อามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เอานะ
อาพูดจริงเหรอ
ครับ
ครั้งเดียวเหรอฮะ
กะครั้งเดียว
แน่ใจเลยเหรออา
แน่ใจครับ
ครั้งเดียวเลยเหรอ
ท่านผู้ชมครับ
ให้สามนะ
นัดเดียว
รายการอยากให้สองร้อยครั้งแต่อาขอครั้งเดียว
แหม เอาให้มันพอดีเถอะ
เมื่อเป็นความต้องการของอาครับ ผมให้กระสุนนัดนี้กับอาครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
พร้อมแล้วเชิญครับ โอ้โห โอ้โห
สุดเท่
วันนี้ทั้งสามท่านเห็นความสามารถทั้ง คันกระสุนหนังสติ๊กและปืนยางครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมชอบอาเสมที่อาเสมแบบสนุก กับความยากที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
บางคนแบบโอ๊ยไม่เอายากไม่เอาอันนี้อาเสมหัวเราะให้กับปัญหาตลอดคือ
ครับ
เราเราคิดว่าแบบเออบางทีพี่ซุปก็เป็นคนไม่ดีไม่ดีนะครับแบบแบบหมุนเร็วแล้วเร็วอีกเร็วอีกเดี๋ยวเราก็คิดว่าโอ้โหแต่อาเสมแบบหัวเราะเอาอีกสิเอาอีกสิเนี่ยผมว่าบางครั้งเวลาเราเจอปัญหาในชีวิตเนี่ยเราน่าจะคิดถึงอา
ครับ
วิธีนี้นะ
เสมเนอะ
ครับผม
วันนี้ แม่นจนไม่รู้จะ
เนอะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าแบบเราดูโจทย์เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คิดกันได้ไงอ่ะ
ครับ
แล้วพอคุณอาเสมทำให้ดูมันทำให้เห็นว่าแบบ คนนี้แม่นขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยครับสุดยอดมากครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
อาเสมมีความฝันครับอยากจะได้งบประมาณไปต่อยอดเพื่อจะสร้างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็อยู่กับกีฬาพื้นบ้านไทยครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้
ให้
ผ่าน
ขอบคุณครับผม
อาเสมครับผมแจ้งเรื่องทั้งความสามารถความมหัศจรรย์แล้วก็ความมุ่งหวังของอาไปยังธนาคารออมสินแล้วครับธนาคารออมสินก็ยินดีเหลือเกินครับและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านไทยครับมอบทุนตั้งต้นให้กับชมรมของเรานะครับมูลค่า
ครับ
สี่หมื่น บาทธนาคารออมสินครับ ผู้สร้างก้าวแรกกับอนาคตของเด็กไทยครับอาเกษมครับขอบพระคุณมากครับที่มาซุปเปอร์ซิกตี้ครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับผม
ขอบพระคุณครับอัจฉริยะสุดยอดความแม่นครับอาเกษมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ แม่นเหลือเกิน
แม่นอย่างเหลือเชื่อ
น่าเชื่อ
บ้าไปแล้ว
แม่นมาก
อันนี้ นี่คือแบบบ้าไปแล้วอะ
เหลือเชื่อนะ
หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันได้สำเร็จ อาเกษมก็นำเงินที่ได้ไปซื้อวัสดุเพื่อใช้ทำอุปกรณ์ฝึกสอนให้เด็กๆ พัฒนาฝีมือให้เก่งมากขึ้นต่อไปครับ
ระวังอย่าให้ลึกไปนะ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวรอเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะพันเก๋า คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หกสิบ ครับ